มาครับตับหวานๆครับ เอาละพี่ อืม
เจียวขมๆเจียวขมๆ
เจ้าคมๆครับมื้อนี้ ซอยจุ อืม เนื้อครับ แซ่บแซ่บ นี่ครับ จีเนื้อครับจีเนื้อในกระทะ
ชีวิตเด็กหอครับชีวิตเด็กหอ
เด็กหอก็แบบนี้แหละครับ มีเงินก็กินบ่มีเงินก็บ่กิน
ได้แล้วครับวันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว ตัวเหนียวเลยนี่ เสียห้องไห้ มาครับ วันนี้ก็มา พอกับซอยจุ แซ่บๆ
มีทั้งซุกมีทั้งดิบครับมันนี่
แจ่วขมๆครับเบิ้ง อืม นี่ครับ พี่มหาพาชิม
เดี๋ยวมันแซ่บนะมันแซ่บชีวิตเด็กหอครับนี่ก็กินไม่มีก็ไม่กินครับ
นี่นะครับ มีกับอยู่หออยู่ห้องนะครับนี่ ห้องน้อยๆ
เอาอย่าทายหลายครับลกครับ มันลกครับมันลก
มาครับ เนี่ยเขาแรงนะครับ อืม
ขอโทษนะครับท่านใดที่ บึงก้อนดึกๆมา
อืม
เนื้อสันชิ้นใหญ่ๆครับเนื้อสันชิ้นใหญ่ๆ
อืม ตับครับ ข้าวหวานๆ อืม
ได้ยำขาดป่าวะ
อืม
โอ้เหนียว
อืม มาครับ ลุย อืม ใส่มือแล้วมันเนี่ย ทั้งซ้อนทั้งมือครับ
เป็นน้ำแข็งดีอ่ะเป็นก้อนดี
โอ้ยันยังบ่ขาดด้วยนี่
มันมีอันสุกเลยเนี่ย อันสุกไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่ แต่อันดิบอันเหนียว
นี่สุกอันดิบเนี่ย
สุกสุก
ก็ว่ามันก็สุกหรอกแค่ล้วนไม่ใช่
ไม่ของพวกนี้มันต้องกินประมาณนี้
ปลาขี้ริ้วครับยำว่าขาดกับอื่นอืดรส
หลังพึ่งนี่หลังพึ่ง เหนื่อยปลาขี้ริ้ว
อืม
มันจะมีสามสิบกีบ
อืม
ใช้ต้องได้หาซื้อดีมาไปเลย ใช้ต้องรอขวดใหญ่ว่ะ
อย่าว่าหมดตั้งแต่นั้น
หมดแล้วเหลือจะหน่อยนึงประมาณนี้ ขวดใหญ่กว่าสี่สิบบาทจำไม่ผิด ฟันแตก เขาลอง
กัดลิ้นเนื้อของ
อ๋อ เสียบหลายอย่างสิล่ะการลิ้นเจ้าของรถ วางไว้ก่อน
อืม บ่โดนดอก หาหกนาทีพอ
ชอบเนื้อกี่ แต่มันต้องมักนานกว่านี้ยังไง แซ่บ
นี่ครับ สมมติแล้วครับอิ่มแล้วครับ
เริ่มถอยแล้วครับเริ่มถอยแล้ว
จังไดครับ โอ้
เริ่มตันคอแล้วตอนนี้
ต้องขออภัยคนบ่กินดิบนั่นด้วยครับ ของมันแซ่บเนาะ เห็นปะ
เนี่ยครับของมันแซ่บแต่มันมีแนวนำทางครับมันเลยไปบ่ไหว ช่วงนี้งดอยู่ครับแนวนำทาง นี่ครับนี่
อืม
ทีเด็ดครับทีเด็ด
คำยังไงอ๋อคำยังไง
กินหอดบ่าวเท่าได้ครับคำใหญ่โพดอันนั้น
อืม
อืม อืม
อืม
ผักกระแสบคือกันแน่เนาะ หลังคือแต่ผักมากินแล้วมา
นี่ครับ เอาละ คลิปนี้ก็ลงย่ำดึกครับ ไปเห็นก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ
น้ำมันแซ่บ
ขอบคุณครับก็ ส่ำนี้แหละครับขอบคุณครับ ขอมาติดตามรับชมได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย